อุ้ย วุ้นเส้นมันไม่เหมือนขนมจีนเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ อยากกินอะไร ลงห้องใต้ดินเข้าสวน นี่ ยำทะเล เข้าสวนถอนแรดีช เก็บยอดมะระ เก็บพริก เดี๋ยวจะยำทะเลกินกันนะคะ นี่ใส่วุ้นเส้นนะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ มา เพื่อนๆ เอ้ย แซ่บ นี่ อยากกินอะไรเข้าสวนนี่ ทุกอย่างจากสวนเราเอง ผักนะคะ กระเทียมดองก็ของเรา มา ทีนี้กุ้งหมึกวุ้นเส้นมาใส่ ว้าย มาเด้อเพื่อน โอ้ย น้ำลายไหลแล้วเนี่ย มาเพื่อนๆ กินกัน เสร็จแล้ว รีบกินรีบไปทำงานต่อ ยายจะทำไอ้ขนมเค้กให้พี่เหมิน แล้วก็ทำแยมควิดเถอะนะ นี่ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเด้อ เผ็ด <laughs> ตอนแรกว่าไม่เผ็ดเนาะ ใครปลูกพริกไม่เผ็ด ชิมมา โอ้โห สุดยอดของความเผ็ด เอาออกห่างๆ ก่อนเลย ชิมพริก กินอันนี้ก่อน กระเทียมดอง เข้ากันไหมอะ ยอดมะระกับยำเนี่ย ไม่เคยกิน มันจะเข้ากันไหมอะ เดี๋ยวลองดูก่อนเด้อ มันก็น่าจะเข้าอยู่นะ ไม่เคยกินเนาะ เคยกินกันไหม ยอดมะระกับยำเนี่ย มันเข้ากันไหม ได้อยู่ ได้หมดแหละ เข้าปากไปแล้วก็เคี้ยวกลืนกลืน เคี้ยวเคี้ยวกลืนกลืนก็ได้อยู่ อุ้ย วุ้นเส้นมันไม่เหมือนขนมจีนเนาะ อร่อยเพื่อนๆ ไม่ได้กินนาน เอาปลามา ว่าจะทำลาบปลา เห็นสะระแหน่ ไม่มีข้าวคั่ว ทำแบบไม่ต้องใส่ข้าวคั่วเนาะ ทำแบบยำนี่แหละเนาะ แฟนยายไปกินลาบปลาที่ประเทศลาวติดใจ ไม่มีผักใบแล้วก็กินใบแรดิช โอ้ย หยิบยากอ่ะเพื่อนๆ อร่อยหรือหิวเนาะเนี่ย เอาไว้แก้เผ็ด <laughs> ไข่นกกระทา จะบอกอะไรให้ฟัง เมื่อคืน จะ 5 ทุ่มแล้ว 4 ทุ่ม 40 ลุกไปทอด นั่งตอบคอมเมนต์ นั่งตัดต่อคลิป ลุกไปทอดขนมไข่นกกระทากินอ่ะเพื่อนๆ เนอะ ยังเหลืออยู่เลย <laughs> เมื่อคืน เมื่อเช้าไม่ได้กิน มัวแต่ไปตลาดนัดมือสอง โอ้ย ดู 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 ดูยอดมะระยอดเนี้ยเพื่อนนะ ดูมันใหญ่ มันรวม มันอวบ ไม่รู้ น่าจะเป็นของมะระจีนปะ โอ้โห สุดยอด แต่มันเกริ่นแล้ว มันไม่ค่อยอ่อนอะ เพราะว่ามันไม่ไปไหนมาไหนแล้ว คือมันเกริ่นแล้วไง มันพักแล้ว เดี๋ยวให้ข้างบ้านมาถอนกิน ถ้าเกิดมันไม่หนาวนะ ถ้ามันไม่หนาวมากมันอยู่ได้ถึงปีใหม่เลยนะ ไม่ว่าปีใหม่ ปีหน้า ปีหน้า ปีหน้ามายายยังมาเด็ดเอาดอกมันไปคั้นส้มผัก วันนี้แฟนยายกินแล้วไปนอนแล้ว <laughs> มะระ แต่ก่อนกินไม่เป็น กระเทียมดอง เดี๋ยวนี้โอ้โห อะไรที่ทำเอง <laughs> กินแล้วติดใจ <laughs> ลืมแครอท วุ้นเส้นหมดแล้ว เหลือแต่เนื้อ เบื่อลูก เบื่อลูกมันแล้ว กินยอดมัน แซ่บ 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 อุ่นข้าวไว้ลืม <laughs> ตอนแรกตอนชิมว่ามันเผ็ด อุ่นข้าวไว้มากินด้วย แต่พอมากินกับผัก ไม่เผ็ด สีม่วงนะ หัวใหญ่มาก อันนี้ยายได้มา เมล็ดมาจากเมืองไทยเนาะ FC ส่งให้ยาย นานแล้วหลายปีแล้ว ก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อย สีม่วง หัวจะใหญ่ อิ่มแล้วอะ <laughs> จำได้ป่ะ นิสัยยาย นิสัยยายก็จะเป็นอย่างเงี้ย กินอะไรก็แล้วแต่ ต้องให้เหลือ แต่ไม่ทิ้งเด้อ เรากินต่อ เพื่อนเนาะ <laughs> มากินต่อ อันนี้กินน้ำเปล่า ไป บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ